โอเค สวัสดีสวีดัตเนี่ยครับผมเจม BNT เนี่ยนะครับรายการในการบรรยายในวันนี้เนี่ยไม่รู้วันนี้มันทำอะไรเนี่ยถ่ายคลิปลง YouTube สักหน่อยฮะว่าพวกเรานี่ขยันแค่ไหนเนี่ยในออฟฟิศของพวกเราเองเนี่ยผม ตอนนี้ก็เป็นวันหยุดนะฮะในการเรียนนะฮะ BNT Association นะฮะก็เลยมาที่ออฟฟิศกันประมาณ 3 คนเนี่ยในวันนี้ ตั้งแต่เช้าเลย6โมง นอนแต่เมื่อคืนนะฮะอัปโหลดแม่งยังไม่เสร็จนะฮะเกิดข้อผิดพลาดนิดนึงเนี่ยในวันนี้อะ ใครเขาปิดเครื่องคอมวะ <laughs> โอเคเนี่ยนี่เป็นเครื่องคอมของคุณ TaerBNT เนี่ยผมเย้ กลางคืนไม่มีอะไรมากดูท่าเขานะครับ ไม่เล่นอะไรครับมาเล่นในคอมผมครับเนี่ย <laughs> โอเคครับ ทำอะไรอยู่ครับคุณ TaerBNT
เช็คเฟซนิดนึงครับ
เช็คเฟซนะฮะเขาให้ทำงานสัตว์มาเช็คเฟซอันนั้นรหัสกูด้วยรหัสกูด้วย โอเคครับเนี่ยฮะ BNT Association เราแม่งขยันศาสตร์เนี่ยผมโอเค อย่าให้รู้ว่าขยันขนาดไหนเนี่ยเพราะฉะนั้นสับตะไคร้เราเยอะๆนะฮะจะได้มีกำลังใจทำต่อไป โอเค สวัสดีครับผม part หน้าจะมีอะไรดูกันด้วยนะ ติดตามชมกันด้วย โอเค